บันเทิงรายวันสวัสดีครับ มาริโอ้ เข้าให้ปากคำฐานะพยาน แจงที่มารถยนต์โบราณยืนยันบริสุทธิ์ใจ จากกรณีตำรวจจับกุม สอง ตัวการใหญ่แก๊งโจรกรรมสวมทะเบียนรถยนต์ พบข้อมูลพระเอกหนุ่มชื่อดัง มาริโอ้ เมาเร่อ รวมทั้งกลุ่มคนมีชื่อเสียงที่นิยมรถโบราณ มีความเชื่อมโยงกับคดีความดังกล่าว เจ้าหน้าที่จึงเร่งขอข้อมูลเพื่อเรียกสอบที่มาของรถจำนวน หกสิบห้า คัน ล่าสุดวันนี้ เก้า สิงหาคม ที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี เมืองทองธานี มาริโอ้ได้เดินทางมากับผู้จัดการส่วนตัว พร้อมทนายความเพื่อเข้าพบพนักงานสอบสวนคดีสวมทะเบียนรถ ซึ่งหนึ่งในทะเบียนรถของกลางที่ตำรวจยึดมาได้นั้น ตรวจพบชื่อพระเอกหนุ่มเป็นเจ้าของทะเบียนรถเบนซ์ จี สามร้อย สีขาว ทางตำรวจจึงให้เจ้าตัวเข้ามาให้ข้อมูลในฐานะพยาน ไม่ใช่การออกหมายเรียกแต่อย่างใด สำหรับประเด็นที่พนักงานสอบสวนต้องการข้อมูลจากมาริโอ้ เป็นเรื่องที่มาของรถยนต์โบราณ เรื่องเล่มทะเบียนซื้อขายกัน แล้วพบชื่อเจ้าตัวเป็นผู้ครอบครอง แต่เหตุใดจึงยังไม่ได้รถ จากการเข้าให้ปากคำครั้งนี้ นอกจากเป็นการให้ข้อมูลเพื่อพนักงานสอบสวนจะได้นำไปขยายผลทางคดีแล้ว ยังเป็นการยืนยันความบริสุทธิ์ใจ หากมาริโอ้ไม่มีส่วนรู้เห็นใดๆ กับการกระทำความผิดโดยหลังจากให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่เรียบร้อยแล้ว มาริโอ้เปิดเผยว่ามาให้ปากคำในฐานะพยาน ไม่มีความกังวล ทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการและได้ให้ปากคำกับทางเจ้าหน้าที่หมดแล้ว ส่วนเรื่องรายละเอียดขอให้ถามทางผู้ใหญ่ ส่วนที่เหลือนอกจากนี้ไม่สามารถพูดอะไรได้ ขอให้เป็นไปตามกระบวนการ ขอบคุณครับ แล้วพบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ